สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนมื้อนี้แม่สูสิพามาเบิง แม่สูทดลองเลี้ยงหอยขมในบ่อซีเมนต์นะคะว่า หอยแม่สูสิออกดีบ่เพิ่นสิออกลูกหรือยัง หลังจากที่แม่สูได้ปล่อยหอยลงไป ประมาณเดือนค่ะ1 เดือนเต็มๆแล้วค่ะ ค่ะ หอยบ่อหอยของแม่สูนะคะนี่คือหอยขมตามหอยขมธรรมชาตินะคะบ่แม่นหอยพันธุ์ค่ะ ไปเบิ้งค่ะไปเบิ้งพร้อมๆกับแม่สูเลยแม่สู สิพามาเบิ้งนะคะ ว่าแม่สูสิ เลี้ยงสำเร็จบ่อันนี้กับมือใหม่คือกันนะคะแม่สูก็ จะทดลองเลี้ยงไปก่อน นี่หอยขมตามธรรมชาตินะคะแม่สูก็ไปหามา เบิ้งกันค่ะนี่แม่สูก็ประมาณ จะเตรียมบ่ออยู่ประมาณนี้นะคะ เฮ็ดธรรมชาติที่สุดแม่สูจะเตรียมบ่อ สองบ่อนี่ นะคะปลูกผักกันจอง แม่สูจะเตรียมบ่ออยู่ ก่อนจะเอาหอยลงบ่อนะคะเนาะเตรียมบ่อเอาต้นกล้วยนะคะมาแช่น้ำเพราะบ่ให้ปูนเพิ่น ให้ปูนเพิ่นจืดนะคะเนาะบ่ให้ท่อเพิ่นเค็มย่านหอยเฮาตายแม่สุก็ลองเอา ต้นกล้วยมาแช่อยู่ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ แม่สุก็จะเอาออกเสร็จแม่สุจะเอาดินมาใส่หาผักกันจองมาปลูกไว้เตรียม แม่สุเตรียมบ่อไปถ้าลงหอยขมนี่แม่สุเตรียมบ่ออยู่ประมาณ2 เดือนได้ค่ะแม่สุถึงจะหาหอยมาลงเบิง ไปค่ะไปเบิงน้ำกันว่าหอยขมแม่สุจะมีหรือไม่มีนะคะ โอ้ยมีอยู่พี่น้องเห็นค่ะออกลูกแล้วพร้อมเห็นปะค่ะ เอ้ยอันนี้บ่อที่หนึ่งนะคะ แม่สุเสียงให้เบิ้งทัวนะคะบ่อที่หนึ่ง นี่ค่ะ ค่ะ เพิ่นยังอยู่จ้าในอันนี้เพิ่นก็ออกลูกแล้วอันนี้ ก็แม่สูที่ได้ถามเพิ่นคนที่เพิ่นเคยเลี้ยงมานะคะเนาะเพิ่นว่าหอยขม15 วันออกลูกครั้งหนึ่งเพิ่นว่า แม่สุก็เลยลองมาเบิ่งว่าเพิ่นออกลูกหรือยัง เพิ่นสิอยู่ตามจังสี่นะคะเนาะแม่สุก็จะหาโป้งหาจอกนะคะมาลงแต่ว่าสำหรับอันนี้เป็นแหนเป็ดค่ะ แหนเป็ดแม่สุก็จะเลี้ยงไว้ให้ไก่ค่ะ เลี้ยงเกียเป็ดเกียไก่เฮา โอ้ยนี่ค่ะหอยแม่สุมีอยู่ เหลือค่ะเหลือ ค่ะมาเบิ่งต่อค่ะ แม่สุสิพาเบิ่งให้เบิ่ง อันนี้แม่สุก็เอาลงแค่ ครึ่งกิโลนะคะอ่างละครึ่งกิโลค่ะ บ่อละครึ่งกิโลค่ะโอ้ยได้ไหมก็มีพี่น้องน่า แม่สุทดลองนะคะมือใหม่ค่ะ นี่มือใหม่ได้ซ้ำนี่ก็ดีใจนะคะเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่ ดำๆนี่ก็ลูกหอยนะคะเนาะอ๋อเพิ่นยังอยู่ค่ะไปเบิ้งแม่สุสิงมให้เบิ้ง สิงมให้เบิ้งเนาะค่ะเนาะว่าข้างใต้เพิ่นสิมีบ่อ ข้างใต้นี่แม่สุก็สิใส่ขี้ดินค่ะเฮ็ดให้บ่อเพิ่นแบบธรรมชาติ ค่ะสิใส่ขี้ดินไว้ หลังจากที่ใส่ขี้ดินแล้วแม่สุก็สิหา ต้นผักกันจองนะคะมาปลูก มาเฮ็ดบ่อให้เพิ่นมาเฮ็ดที่พักอาศัยของเพิ่นเป็นอาหารของเพิ่นนะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยหน่วยบักใหญ่พี่น้อง จะหน่วยใหญ่ๆค่ะอันนี้คือหอยธรรมชาติของเฮานะคะพันธุ์ธรรมดาของเฮา บ่แม่นหอยเกษตรนะคะบ่แม่นพันธุ์เกษตร โอ้เพิ่นใหญ่แล้วจ้า โอ้อ้วนตึกเลยค่ะ โอ้เยอะเลยเดี๋ยว เสียให้เบิ่งทั่วๆโบนะคะเนาะอันนี้บ่อที่หนึ่งนะคะ ผลออกมาบ่อที่หนึ่ง เหลือค่ะ อันนี้ก็พันธุ์ผสมนะคะเนาะทั้งหอยเพิ่นเอิ้นหอยหวายจ้าหอยหวายหอยขมหอยธรรมดา เอา หอยหวายเพิ่นจะออกหลายๆค่ะ แต่แม่สุที่ให้เบิ่งหอยหวายค่ะทั้งนี้เพิ่นเอิ้นหอยหวายก้นเพิ่นจะลายๆนะคะ เอา นี่ค่ะอันนี้เพิ่นสิเอิ้นหอยหวายนะคะ ธรรมชาติ นี่หอยหวายแม่สุก็จะปล่อยลงน้ำกันนะคะไปงมมานะคะไปหามาก็หาตามทุ่งไร่ทุ่งนาของเฮาในสระในบ่อเพิ่น ก็ไปงมมาค่ะอันนี้บ่อที่หนึ่งค่ะ อันนี้บ่อที่หนึ่งนะคะอันนี้แม่สุสิพาให้เบิ่งบ่อที่สองบ่อที่สองก็ติดกันนี่แหละค่ะ ที่เตรียมบ่อก็คือกันเลยล่ะค่ะ เหมือนกันกับบ่อที่หนึ่งค่ะโอ้ยบ่อที่สอง อันนี้แหนเป็ดแหนเป็ดจากหนาแน่นะคะเด้อ แม่สุสิเอาไว้ให้ไก่ ค่ะแม่สุให้เบิ่ง ปาด หอยขมแม่สุนะคะหอยขมแม่สุก็ออกลูกแล้วค่ะ ค่ะก็มีน้องเล็กแล้วโอ้ย จากแม่สุทดลองเลี้ยงนะคะเพิ่นก็สิอยู่แบบนี้นะคะถ้าเฮาเอาจอกเอาหยังให้เพิ่นอยู่นะคะเนาะเห็นบ่พี่น้องนี่ตัวหนึ่ง หอยหน่อยนะคะเนาะ โอ้ยลูกเพิ่นนะคะโอ้ยเพิ่นจับนี่เต็มเลยพี่น้องเอ้ยทั้งลูกเพิ่น เอาแม่สุให้เบิ่งนะคะเนาะ โอ้ยพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงอยากทดลองเลี้ยงคุณแม่สูนะคะ อันนี้ปักลายเลยค่ะคุณนะคะ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวแม่สู กวดเอาอันแหนออกให้เบิ่ง นะคะ ลายอยู่ค่ะ โอ้เพิ่นออกลูกแล้ว นี่แม่สูสิเลี้ยงอยู่สองทดลองเลี้ยงอยู่สองบ่อค่ะ ทดลองเบิ่งโอ้ย สวยค่ะ คุณนะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ อันนี้ลูกน้อยเพิ่นนะคะเนาะ อันนี้นี่ลูกน้อยเพิ่นก็เต็มเลยค่ะ โอ้ ลูกน้อยเพิ่นก็เต็ม วิธีเลี้ยง วิธีให้อาหาร อันนี้แม่สูเลี้ยงตามธรรมชาติค่ะบ่ได้ให้อาหาร บ่ได้ให้หัวอาหารบ่ได้ ให้ อันใดนะคะ ปล่อยธรรมชาติให้เพิ่นกินจอกกินแหนเอา นี่แหนเป็ดค่ะแม่สูสิเอาไว้ให้ไก่ เกลี่ยไก่ทุกมื้อนะคะเนาะ แหนเป็ดแหนแดงค่ะแม่สูก็จะเลี้ยง อันนี้ก็คือบ่อหอยขมบ่อทดลองเลี้ยงหอยขม ของแม่สุนะคะเนาะนี่สองบ่อ อยู่ในบ่อซีเมนต์ค่ะแม่สุสิเลี้ยงไว้สองบ่อแค่นี้เบิ่งก่อนถ้ามันได้ผลแม่สุก็จะขยายเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือบ่อทดลองนะคะ ถ้าผู้ใดอยากทดลองเลี้ยงกะเตรียมบ่อคือแม่สุบอกวิธีการเตรียมบ่อนะคะเอาต้นกล้วยมาแช่น้ำไว้ก่อน พอให้บ่อเพิ่นจืดปูนมันจืดนะคะเนาะพอบ่ให้ของเขาตายบ่ให้หอยเขาตาย นะคะ พอจืดแล้วประมาณแม่สุจะแช่ต้นกล้วยอยู่ประมาณ1 เดือนค่ะ1 เดือน หลังจากนั้นแม่สุจะเอาขี้ดินมาลงแล้วก็หาต้นไม้มาปลูกก่อนค่ะหาผักกันจองมาปลูกล้อเลยค่ะปลูกไว้เตรียมบ่อค่ะ หาจอก หาต้นผักกันจองนะคะผักกันจองแม่สุก็เป็นดอกแล้วนะคะอันนี้ก็สิแม่สุก็สิขยายพันธุ์ต่อไปค่ะอันนี้ก็จะกล้าเอาพันธุ์เพิ่นอันนี้แม่สุก็จะหามา ปลูกคือกันนะคะ ก็ถ้าผู้ใดบ่มีก็สั่งซื้อนะคะสั่งซื้อในเน็ตใน อันนี้ได้ หาทำมีผู้ใดมีบ้านใดมีค่ะหาไปตามน้ำธรรมชาติของเขาค่ะเอามาปลูกไว้ แม่สุจะเตรียมบ่ออยู่ประมาณ2 เดือนหลังจาก2 เดือนเตรียมบ่อเสร็จเรียบร้อยแม่สุก็จะไปหา หอยนี่แหละค่ะมาลงเบิง อันนี้แม่สุจะเอาลงบ่อละครึ่งกิโลค่ะบ่อละครึ่งกิโลนะคะบ่อละ5 ขีด แม่สุจะทดลองอยู่แม่สุบ่กล้าลงหลายย่านเพิ่นตาย นะคะอันนี้แม่สุก็ไปหาตามธรรมชาติมาปล่อยเบิง ค่ะ ค่ะ หอย มาเบิ่งเพิ่นพร้อมๆกันเลย หอยแม่สุยังมีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะเบิ่งแม่สุสิให้เบิ่งบ่อที่สองนะคะสิงมเบิ่งตามขี้ดินนะคะ อันนั้นเพิ่นจะอยู่ปากบ่ออันนั้นเพิ่นจะขึ้นตามปากบ่อนี่อยู่ขี้ดินโอ้อยู่ขี้ดินก็มีค่ะพี่น้อง โอ้ยอยู่ขี้ดินก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆคือกันล่ะค่ะ โอ้ อันนี้เพิ่นก็สิได้กินดินแน่นะคะ อันนี้เพิ่นก็สิได้อยู่ธรรมชาติคือเฮ็ดให้บ่อธรรมชาติดีที่สุดนะคะธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะ แล้ว ค่ะ เบิ่งหน่วยนี่ลูกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เอ้านี่นะคะ วิธีเลี้ยงวิธีเตรียมบ่อแม่สุก็บอกรายละเอียดแล้วเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดมือใหม่อยากทดลองเลี้ยงคือแม่สุ กะทดลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่เฮาก็พยายามที่ว่าอย่าเอามันเพิ่นมาปล่อยไว้หลายเฮาก็ลงทีละน้อยเอาก่อนไปหามาให้ใส่ทีละน้อยเกิดเพิ่นตาย เฮาก็จะลองใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้แม่สุกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ผู้ใด ที่สนใจที่เลี้ยงตามแม่สุกะเฮ็ดตามวิธีที่แม่สุแนะนำไปเนาะค่ะเนาะว่าให้เตรียมบ่อเตรียมหยังเนาะซะก่อนสำหรับคลิปนี้แม่สุก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ